สวัสดีครับ พบกับรายการคุยโลกวันนี้ รายการที่พาคุณผู้ชมไปเจาะลึกทุกมิติของสถานการณ์โลกที่กำลังเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว และวันนี้เราจะพาทุกท่านเข้าสู่หนึ่งในประเด็นร้อนแรงที่สุดปลายปีนี้ นั่นคือการที่สหรัฐอเมริกา เร่งระดมกำลังทหาร เครื่องบินรบ และกองเรือครั้งใหญ่ในภูมิภาคแคริบเบียน ใกล้เวเนซุเอลา ท่ามกลางเสียงคัดค้านอย่างหนักจากจีนและรัสเซีย หลายฝ่ายตั้งคำถามว่า นี่คือปฏิบัติการต่อต้านยาเสพติดตามคำอธิบายของวอชิงตัน หรือเป็นหมากยุทธศาสตร์ที่ซ่อนเป้าหมายลึกกว่านั้นกันแน่
ใช่ค่ะ เพราะหากมองผิวเผิน ข่าวอาจดูเหมือนการเคลื่อนกำลังตามปกติ แต่เมื่อเราค่อยๆ แกะรายละเอียด จะพบว่านี่คือการเสริมกำลังทางทหารที่ใหญ่และเข้มข้นผิดปกติ ในภูมิภาคละตินอเมริกาในรอบหลายสิบปี และยังเกิดขึ้นในจังหวะที่โลกกำลังเผชิญการแข่งขันของมหาอำนาจอย่างดุเดือด ไม่ว่าจะเป็นสงครามในยุโรปตะวันออก ความตึงเครียดในตะวันออกกลาง หรือการขับเคี่ยวในเอเชียแปซิฟิก เวเนซุเอลาจึงอาจไม่ใช่แค่ประเทศหนึ่งในอเมริกาใต้ แต่เป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญในเกมอำนาจระดับโลก
หากย้อนกลับไปในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา สหรัฐอเมริกาได้ประกาศส่งกำลังทหารหลายหมื่นนายเข้าสู่พื้นที่แถบทะเลแคริบเบียน พร้อมเรือรบ เรือสนับสนุน และเครื่องบินรบหลากหลายแบบ ตั้งแต่เครื่องบินลาดตระเวน เครื่องบินปฏิบัติการพิเศษ ไปจนถึงเรือบรรทุกเครื่องบินขนาดใหญ่ การเคลื่อนไหวเหล่านี้เกิดขึ้นใกล้น่านน้ำของเวเนซุเอลา ประเทศที่มีประวัติความขัดแย้งกับวอชิงตันมาอย่างยาวนาน ทั้งจากเรื่องการเมืองภายใน การคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจ และบทบาทของเวเนซุเอลาในตลาดพลังงานโลก
ทางการสหรัฐอเมริกาอธิบายว่า ปฏิบัติการครั้งนี้มีเป้าหมายหลักเพื่อปราบปรามการลักลอบค้ายาเสพติดและอาชญากรรมข้ามชาติในภูมิภาค แต่หลายฝ่ายตั้งข้อสังเกตว่า หากเป็นเพียงภารกิจต่อต้านยาเสพติด เหตุใดจึงต้องใช้เรือบรรทุกเครื่องบิน เครื่องบินรบ และกำลังพลจำนวนมากขนาดนี้ อีกทั้งยังเกิดขึ้นพร้อมกับการยึดเรือน้ำมันที่เชื่อมโยงกับเวเนซุเอลาในน่านน้ำสากล ซึ่งสร้างแรงสั่นสะเทือนต่อรัฐบาลการากัสอย่างรุนแรง
เวเนซุเอลาเป็นประเทศที่มีทรัพยากรน้ำมันสำรองมหาศาลติดอันดับต้นๆของโลก แม้เศรษฐกิจจะเผชิญวิกฤตหนักจากการคว่ำบาตร แต่พลังงานยังคงเป็นไพ่สำคัญของประเทศนี้ การที่สหรัฐอเมริกาเพิ่มแรงกดดันทางทหารและเศรษฐกิจในช่วงเวลานี้ จึงถูกมองว่าเกี่ยวข้องกับสมดุลพลังงานโลกโดยตรง โดยเฉพาะในยุคที่โลกกำลังเผชิญความไม่แน่นอนด้านพลังงานจากหลายสมรภูมิ
สิ่งที่ทำให้สถานการณ์ร้อนแรงยิ่งขึ้น คือปฏิกิริยาจากจีนและรัสเซีย สองมหาอำนาจที่มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับเวเนซุเอลา ทั้งในด้านการเมือง เศรษฐกิจ และการทหาร จีนออกแถลงการณ์เตือนสหรัฐอเมริกาไม่ให้แทรกแซงกิจการภายในของประเทศอื่น ขณะที่รัสเซียระบุว่า การเคลื่อนกำลังครั้งนี้เป็นการใช้อำนาจทางทหารเกินจำเป็น และอาจบ่อนทำลายเสถียรภาพของภูมิภาคละตินอเมริกา
หากมองในเชิงประวัติศาสตร์ ละตินอเมริกาไม่ใช่พื้นที่ใหม่ของการแข่งขันอิทธิพลมหาอำนาจ ตั้งแต่ยุคสงครามเย็น สหรัฐอเมริกาถือว่าภูมิภาคนี้เป็นเขตอิทธิพลของตนเองตามหลักมอนโร ขณะที่รัสเซียและจีนในยุคปัจจุบัน พยายามขยายบทบาทผ่านการลงทุน พลังงาน และความร่วมมือทางทหาร เวเนซุเอลาจึงกลายเป็นเวทีสำคัญที่มหาอำนาจเหล่านี้ต้องการแสดงพลัง
การเสริมกำลังของสหรัฐยังสร้างแรงกดดันทางจิตวิทยาอย่างมหาศาล ไม่เพียงต่อรัฐบาลเวเนซุเอลา แต่รวมถึงประเทศเพื่อนบ้านในแถบแคริบเบียนและอเมริกาใต้ หลายประเทศเริ่มกังวลว่าความตึงเครียดอาจลุกลามจนกระทบต่อเสถียรภาพของทั้งภูมิภาค ขณะที่ประชาชนทั่วไปจับตามองด้วยความหวาดระแวงว่าจะเกิดการเผชิญหน้าทางทหารหรือไม่
ในอีกมุมหนึ่ง นักวิเคราะห์บางส่วนมองว่าการเคลื่อนไหวครั้งนี้อาจเป็นสัญญาณเตือนไปยังจีนและรัสเซียมากกว่าเวเนซุเอลา เป็นการบอกว่าพื้นที่ใกล้บ้านของสหรัฐอเมริกายังคงอยู่ใต้อิทธิพลของวอชิงตัน และไม่พร้อมเปิดทางให้มหาอำนาจอื่นเข้ามามีบทบาทมากเกินไป โดยเฉพาะในช่วงที่สหรัฐต้องเผชิญความท้าทายในหลายแนวรบทั่วโลก
แต่คำถามสำคัญคือ เกมนี้จะจบลงอย่างไร จะเป็นเพียงการแสดงแสนยานุภาพเพื่อกดดันทางการเมือง หรือจะพัฒนาไปสู่การเผชิญหน้าที่รุนแรงยิ่งขึ้น เพราะเมื่อมหาอำนาจหลายฝ่ายเข้ามาเกี่ยวข้อง ความผิดพลาดเพียงเล็กน้อยก็อาจจุดชนวนวิกฤตใหญ่ได้
นี่คือภาพรวมของฉากแรกในสมรภูมิการเมืองและการทหารรอบเวเนซุเอลา แต่เบื้องหลังยังมีรายละเอียดเชิงยุทธศาสตร์ เศรษฐกิจ และพลังงานที่ซับซ้อนกว่านี้มาก ซึ่งในบทต่อไปเราจะพาคุณผู้ชมลงลึกไปดูว่า สหรัฐอเมริกากำลังวางหมากอะไรอยู่จริง และจีนกับรัสเซียตอบโต้เกมนี้อย่างไรในเชิงยุทธศาสตร์ระดับโลก
จากภาพรวมในบทแรก เราเห็นแล้วว่า การเคลื่อนไหวของสหรัฐอเมริกาใกล้เวเนซุเอลาไม่ใช่เรื่องบังเอิญ และไม่ใช่เพียงปฏิบัติการทางทหารธรรมดา บทนี้เราจะพาคุณผู้ชมลงลึกไปอีกขั้น เพื่อทำความเข้าใจว่า แท้จริงแล้ว สหรัฐอเมริกากำลังวางหมากอะไรอยู่ในภูมิภาคนี้ และเหตุใดเวเนซุเอลาจึงกลายเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่วอชิงตันไม่อาจมองข้าม
หากเรามองในเชิงภูมิรัฐศาสตร์ เวเนซุเอลาตั้งอยู่ในตำแหน่งที่สำคัญอย่างยิ่ง ติดกับทะเลแคริบเบียน ใกล้เส้นทางเดินเรือหลัก และอยู่ไม่ไกลจากสหรัฐอเมริกาโดยตรง นี่คือพื้นที่หลังบ้านของวอชิงตันตามนิยามทางยุทธศาสตร์ การที่ประเทศซึ่งเป็นคู่ขัดแย้งทางการเมืองกับสหรัฐ มีความสัมพันธ์แน่นแฟ้นกับจีนและรัสเซีย จึงเป็นสิ่งที่ฝ่ายอเมริกันไม่อาจปล่อยผ่านได้
อีกปัจจัยสำคัญคือเรื่องพลังงาน เวเนซุเอลาถือครองแหล่งน้ำมันสำรองขนาดมหาศาล แม้การผลิตจะลดลงจากปัญหาเศรษฐกิจและการคว่ำบาตร แต่ศักยภาพในระยะยาวยังคงสูงมาก
ในช่วงเวลาที่โลกกำลังเผชิญความผันผวนด้านพลังงานจากสงครามและความขัดแย้งหลายพื้นที่ การควบคุมหรืออย่างน้อยการมีอิทธิพลต่อแหล่งพลังงานสำคัญ ย่อมเป็นเป้าหมายเชิงยุทธศาสตร์ที่หลีกเลี่ยงไม่ได้
การเสริมกำลังทหารของสหรัฐในครั้งนี้ จึงไม่ใช่เพียงการแสดงพลัง แต่เป็นการส่งสัญญาณหลายชั้น ทั้งต่อรัฐบาลเวเนซุเอลา ประเทศเพื่อนบ้าน นักลงทุนพลังงาน และที่สำคัญคือคู่แข่งระดับมหาอำนาจอย่างจีนและรัสเซีย วอชิงตันต้องการย้ำชัดว่า พื้นที่นี้ยังอยู่ในวงอิทธิพลของตน และพร้อมตอบโต้หากมีการท้าทายเส้นแดง
สิ่งที่น่าสนใจคือ สหรัฐใช้คำอธิบายอย่างเป็นทางการว่าเป็นปฏิบัติการต่อต้านยาเสพติดและอาชญากรรมข้ามชาติ ซึ่งเป็นกรอบที่ฟังดูชอบธรรมในสายตานานาชาติ แต่ในทางปฏิบัติ การใช้กำลังระดับกองเรือ เครื่องบินรบ และกำลังพลจำนวนมาก สะท้อนถึงการเตรียมพร้อมสำหรับสถานการณ์ที่รุนแรงกว่านั้น นักวิเคราะห์บางคนมองว่า นี่คือการสร้างสภาพแวดล้อมทางทหาร เพื่อให้สหรัฐมีตัวเลือกครบมือ หากสถานการณ์บานปลาย
ขณะเดียวกัน เวเนซุเอลาเองก็ไม่ได้อยู่นิ่ง รัฐบาลการากัสออกมาประณามการเคลื่อนไหวของสหรัฐอย่างรุนแรง ระบุว่าเป็นการคุกคามอธิปไตย และเป็นความพยายามกดดันรัฐบาลจากภายนอก เสียงสะท้อนจากเวเนซุเอลาไม่ได้มีแค่คำพูด แต่รวมถึงการกระชับความร่วมมือกับพันธมิตร โดยเฉพาะจีนและรัสเซีย ทั้งในเชิงการทูตและความมั่นคง
สำหรับจีน เวเนซุเอลาเป็นทั้งแหล่งพลังงานและพันธมิตรเชิงยุทธศาสตร์ในลาตินอเมริกา ปักกิ่งลงทุนในโครงสร้างพื้นฐาน พลังงานและการเงินในประเทศนี้มาอย่างต่อเนื่อง การที่สหรัฐเพิ่มแรงกดดันทางทหาร จึงถูกมองว่าเป็นความพยายามสกัดบทบาทของจีนในภูมิภาคโดยตรง จีนจึงเลือกใช้แนวทางการทูต ออกแถลงการเรียกร้องให้เคารพอธิปไตย และต่อต้านการใช้กำลัง
รัสเซียเองก็มีมุมมองคล้ายกัน แต่ท่าทีอาจแข็งกร้าวกว่า มอสโกมองว่าการเคลื่อนกำลังของสหรัฐ เป็นตัวอย่างของการใช้อำนาจทางทหารเพื่อกดดันประเทศที่ไม่อยู่ในแนวเดียวกับตน รัสเซียใช้เวเนซุเอลาเป็นหนึ่งในเวทีแสดงบทบาทการท้าทายอิทธิพลสหรัฐในซีกโลกตะวันตก การสนับสนุนรัฐบาลการากัสจึงมีทั้งมิติการเมืองและสัญลักษณ์เชิงยุทธศาสตร์
เมื่อมหาอำนาจทั้งสามเข้ามาเกี่ยวข้อง ภูมิภาคแคริบเบียนและอเมริกาใต้จึงไม่ใช่พื้นที่สงบอีกต่อไป ประเทศเพื่อนบ้านเริ่มแสดงความกังวล หลายชาติเรียกร้องให้ทุกฝ่ายใช้ความยับยั้งชั่งใจ เพราะหากเกิดการปะทะโดยไม่ตั้งใจ ผลกระทบจะลุกลามอย่างรวดเร็ว ทั้งในด้านเศรษฐกิจ การค้าและความมั่นคง
อีกประเด็นที่ไม่ควรมองข้ามคือมิติการเมืองภายในของสหรัฐอเมริกาเอง การแสดงท่าทีแข็งกร้าวในต่างประเทศ มักถูกใช้เป็นเครื่องมือสร้างภาพลักษณ์ความเป็นผู้นำที่เด็ดขาดในยามที่รัฐบาลเผชิญแรงกดดันภายใน การเคลื่อนไหวใกล้เวเนซุเอลาอาจตอบโจทย์ทั้งด้านนโยบายต่างประเทศ และการเมืองภายในไปพร้อมกัน
ในขณะเดียวกัน ตลาดพลังงานและนักลงทุนทั่วโลกต่างจับตาสถานการณ์นี้อย่างใกล้ชิด เพราะหากความตึงเครียดบานปลาย การส่งออกน้ำมันจากเวเนซุเอลาอาจได้รับผลกระทบ ซึ่งจะซ้ำเติมความผันผวนด้านพลังงานที่โลกกำลังเผชิญอยู่แล้ว นี่คือเหตุผลที่ข่าวการยึดเรือน้ำมัน และการคว่ำบาตรเพิ่มเติม กลายเป็นประเด็นที่เขย่าความเชื่อมั่นของตลาด ทั้งหมดนี้สะท้อนว่าสิ่งที่เกิดขึ้นรอบเวเนซุเอลาไม่ใช่เหตุการณ์โดดเดี่ยว แต่เป็นส่วนหนึ่งของภาพใหญ่ การแข่งขันอำนาจระหว่างมหาอำนาจ ที่ขยายตัวไปทุกภูมิภาคของโลก จากยุโรป ตะวันออกกลาง เอเชียแปซิฟิก จนถึงลาตินอเมริกา
คำถามสำคัญในตอนนี้คือ จุดจบของเกมนี้จะอยู่ตรงไหน สหรัฐจะเดินเกมกดดันต่อไปจนถึงระดับใด จีนและรัสเซียจะเลือกตอบโต้ในรูปแบบไหน และเวเนซุเอลาจะประคองตัวเองท่ามกลางแรงเสียดทานมหาศาลนี้ได้หรือไม่
ในบทต่อไป เราจะพาคุณผู้ชมไปมองฉากทัศน์ข้างหน้า วิเคราะห์ความเป็นไปได้ของสถานการณ์ ตั้งแต่ทางออกแบบการทูต ไปจนถึงความเสี่ยงของการเผชิญหน้าที่อาจสั่นสะเทือนทั้งภูมิภาคและโลก
เมื่อเรามาถึงบทสุดท้ายของเรื่องนี้ ภาพทั้งหมดเริ่มเชื่อมต่อกันอย่างชัดเจน สิ่งที่เกิดขึ้นรอบเวเนซุเอลาไม่ใช่เพียงวิกฤตระดับภูมิภาค แต่เป็นหนึ่งในจิ๊กซอว์สำคัญของการแข่งขันอำนาจโลกในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด การตัดสินใจทุกก้าวของมหาอำนาจ ล้วนมีผลสะเทือนไกลเกินกว่าพรมแดนของประเทศเดียว
หากเรามองไปข้างหน้า ฉากทัศน์แรกที่หลายฝ่ายยังคงหวังมากที่สุด คือทางออกเชิงการทูต สหรัฐอเมริกาอาจใช้แรงกดดันทางการทหารเป็นเพียงเครื่องมือบังคับให้เวเนซุเอลาและพันธมิตรต้องกลับเข้าสู่โต๊ะเจรจา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเมืองภายใน การเลือกตั้ง หรือการเปิดทางให้มีการผ่อนคลายมาตรการคว่ำบาตรบางส่วน เพื่อแลกกับเสถียรภาพในภูมิภาค
ในฉากทัศน์นี้ จีนและรัสเซียจะมีบทบาทเป็นตัวถ่วงดุล ใช้อิทธิพลทางการทูตช่วยลดอุณหภูมิความขัดแย้ง เพราะทั้งสองประเทศเองก็ไม่ได้ต้องการเห็นสงครามเปิดในลาตินอเมริกา การปะทะโดยตรงจะสร้างความเสี่ยงต่อเศรษฐกิจโลกและผลประโยชน์ของทุกฝ่าย ทางออกแบบประนีประนอมจึงยังเป็นสิ่งที่เป็นไปได้ หากทุกฝ่ายเลือกใช้เหตุผลเหนืออารมณ์
แต่ในอีกด้านหนึ่ง นักวิเคราะห์จำนวนไม่น้อยมองว่าฉากทัศน์นี้ไม่ง่ายอย่างที่คิด เพราะความไม่ไว้วางใจกันสะสมมานานหลายปี สหรัฐมองว่าเวเนซุเอลาเป็นตัวอย่างของรัฐบาลที่ท้าทายระเบียบโลกเดิม ขณะที่เวเนซุเอลามองว่าสหรัฐคือผู้บ่อนทำลายอธิปไตยของตนเองมาโดยตลอด
เมื่อเรามาถึงบทสุดท้ายของเรื่องนี้ ภาพทั้งหมดเริ่มเชื่อมต่อกันอย่างชัดเจน สิ่งที่เกิดขึ้นรอบเวเนซุเอลาไม่ใช่เพียงวิกฤตระดับภูมิภาค แต่เป็นหนึ่งในจิ๊กซอว์สำคัญของการแข่งขันอำนาจโลกในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด การตัดสินใจทุกก้าวของมหาอำนาจ ล้วนมีผลสะเทือนไกลเกินกว่าพรมแดนของประเทศเดียว
หากเรามองไปข้างหน้า ฉากทัศน์แรกที่หลายฝ่ายยังคงหวังมากที่สุด คือทางออกเชิงการทูต สหรัฐอเมริกาอาจใช้แรงกดดันทางการทหารเป็นเพียงเครื่องมือบังคับให้เวเนซุเอลาและพันธมิตรต้องกลับเข้าสู่โต๊ะเจรจา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเมืองภายใน การเลือกตั้ง หรือการเปิดทางให้มีการผ่อนคลายมาตรการคว่ำบาตรบางส่วน เพื่อแลกกับเสถียรภาพในภูมิภาค
ในฉากทัศน์นี้ จีนและรัสเซียจะมีบทบาทเป็นตัวถ่วงดุล ใช้อิทธิพลทางการทูตช่วยลดอุณหภูมิความขัดแย้ง เพราะทั้งสองประเทศเองก็ไม่ได้ต้องการเห็นสงครามเปิดในลาตินอเมริกา การปะทะโดยตรงจะสร้างความเสี่ยงต่อเศรษฐกิจโลกและผลประโยชน์ของทุกฝ่าย ทางออกแบบประนีประนอมจึงยังเป็นสิ่งที่เป็นไปได้ หากทุกฝ่ายเลือกใช้เหตุผลเหนืออารมณ์
แต่ในอีกด้านหนึ่ง นักวิเคราะห์จำนวนไม่น้อยมองว่าฉากทัศน์นี้ไม่ง่ายอย่างที่คิด เพราะความไม่ไว้วางใจกันสะสมมานานหลายปี สหรัฐมองว่าเวเนซุเอลาเป็นตัวอย่างของรัฐบาลที่ท้าทายระเบียบโลกเดิม ขณะที่เวเนซุเอลามองว่าสหรัฐคือผู้บ่อนทำลายอธิปไตยของตนเองมาโดยตลอด ช่องว่างทางความเชื่อใจจึงกว้าง และยากจะถมเต็ม
ฉากทัศน์ที่สองซึ่งหลายประเทศเริ่มกังวล คือการเผชิญหน้าทางอ้อมหรือสงครามในเงามืด สหรัฐอาจเพิ่มมาตรการกดดันทางเศรษฐกิจ การคว่ำบาตร การสกัดกั้นการขนส่งพลังงาน และการใช้กำลังทางทหารในระดับจำกัด โดยหลีกเลี่ยงการปะทะตรงๆ ขณะที่จีนและรัสเซียอาจตอบโต้ผ่านช่องทางอื่น เช่น การสนับสนุนทางเศรษฐกิจ เทคโนโลยี หรือความร่วมมือทางทหารในเชิงสัญลักษณ์
สถานการณ์ลักษณะนี้จะทำให้ความตึงเครียดยืดเยื้อ กลายเป็นวิกฤตเรื้อรังที่กัดกินเสถียรภาพของภูมิภาคอย่างช้าๆ ผลกระทบจะไม่เกิดขึ้นทันทีในรูปแบบสงครามใหญ่ แต่จะสะสมผ่านราคาพลังงานที่ผันผวน ความไม่แน่นอนของตลาด และความวิตกกังวลของประชาชนในประเทศรอบข้าง
ฉากทัศน์ที่ สาม ซึ่งเป็นสิ่งที่ทุกฝ่ายพยายามหลีกเลี่ยงมากที่สุด คือความผิดพลาดหรือการคำนวณที่พลาดเพียงครั้งเดียว จนนำไปสู่การปะทะทางทหารโดยไม่ตั้งใจ ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ในทะเล การสกัดกั้นเรือ หรือการเผชิญหน้าระหว่างเครื่องบินรบ ในโลกที่กองกำลังของหลายประเทศอยู่ใกล้กันมากขึ้น ความเสี่ยงลักษณะนี้ไม่อาจมองข้ามได้
หากเหตุการณ์เช่นนั้นเกิดขึ้น ผลกระทบจะรุนแรงและรวดเร็ว ความตึงเครียดอาจลุกลามเกินการควบคุม ดึงเอามหาอำนาจและพันธมิตรเข้ามาเกี่ยวข้องมากขึ้น และอาจเปลี่ยนเวเนซุเอลาจากจุดยุทธศาสตร์ ให้กลายเป็นศูนย์กลางของวิกฤตระดับโลกอีกครั้ง
สำหรับประเทศในลาตินอเมริกา บทเรียนจากประวัติศาสตร์ยังคงชัดเจน ทุกครั้งที่มหาอำนาจเข้ามาเผชิญหน้ากันโดยตรง ผลกระทบมักตกอยู่กับประเทศเล็กและประชาชนในพื้นที่เป็นอันดับแรก นี่คือเหตุผลที่หลายรัฐบาลในภูมิภาคออกมาเรียกร้องให้ทุกฝ่าย ใช้ความยับยั้งชั่งใจ และแก้ปัญหาผ่านการเจรจา
ในมุมของประชาชนเวเนซุเอลาเอง วิกฤตนี้ไม่ใช่เรื่องของยุทธศาสตร์โลกหรือเกมการเมืองระหว่างมหาอำนาจเท่านั้น แต่คือชีวิตประจำวัน ความมั่นคงทางเศรษฐกิจ และอนาคตของประเทศ การถูกกดดันจากภายนอกซ้ำแล้วซ้ำเล่าทำให้สังคมต้องแบกรับภาระหนักอย่างต่อเนื่อง
เมื่อเรามองภาพใหญ่ทั้งหมดจะเห็นว่าสถานการณ์รอบเวเนซุเอลาเป็นภาพสะท้อนของโลกยุคใหม่ โลกที่อำนาจไม่ได้กระจุกอยู่ที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอีกต่อไป
แต่กระจายและแข่งขันกันอย่างเข้มข้น ทุกการเคลื่อนไหวในภูมิภาคหนึ่ง สามารถส่งแรงสั่นสะเทือนไปยังอีกฟากของโลกได้ในเวลาอันสั้น
คำถามสุดท้ายที่ยังคงเปิดอยู่ คือผู้นำของมหาอำนาจจะเลือกเดินหมากแบบใด จะใช้พลังอำนาจเพื่อบีบคั้น หรือใช้สติปัญญาเพื่อหาทางออกที่ยั่งยืน เพราะในโลกที่เชื่อมโยงกันมากกว่าที่เคย ความขัดแย้งของบางประเทศอาจกลายเป็นวิกฤตของทั้งโลก
และนี่คือสิ่งที่รายการคุยโลกวันนี้อยากชวนคุณผู้ชมติดตามและตั้งคำถามไปพร้อมกัน ว่าโลกกำลังมุ่งหน้าไปในทิศทางใด และเราทุกคนควรเรียนรู้อะไรจากเกมอำนาจที่กำลังดำเนินอยู่
สำหรับวันนี้เวลาของรายการคุยโลกวันนี้คงต้องจบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟัง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ